จุดเริ่มต้นของร้านนี้มันเกิดมาจากตอนนั้นเนี่ยเราตั้งใจว่าเราอยากจะลองทำธุรกิจของตัวเองดู คุณแม่ก็บอกว่าลองมาเปิดร้านแว่นดูไหม ตอนที่เราตอบตกลงเนี่ยเราก็ยังไม่ได้มี passion หรือมีแบบความอินในธุรกิจนี้เท่าไหร่ แต่ว่า mindset หรือมุมมองที่ผมมีต่อธุรกิจเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปหลังจากตอนที่เรารู้ว่าเราจะเปิดร้านแว่นแล้วเนี่ยเราต้องไปเรียนวัดสายตา มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเราได้มีโอกาสวัดสายตาคุณแม่ เราตกใจมากคือคุณแม่เนี่ยสั้นเยอะมาก แล้วตาข้างหนึ่งของเขาเนี่ยเหมือนกับมองไม่เห็นแล้ว ทีนี้เราก็เลยลองกลับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราจะมีทางไหนไหมที่ทำให้คุณแม่เราเนี่ยกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่า คำตอบที่เราได้คือมันก็ไม่ได้แล้วมันสายไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่น่าเสียใจคือ ถ้าคุณแม่ได้รับคำแนะนำที่เร็วกว่านี้ เขายังมีโอกาสที่จะกลับมามองเห็นได้อยู่ ทีนี้มันเลยทำให้มุมมองที่เรามองต่อธุรกิจแว่นตาเนี่ยมันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่แค่แบบซื้อมาขายไป มันคือเรื่องของสุขภาพด้วย ลองคิดภาพร้านแว่นเมื่อสักประมาณ 10 ปีที่แล้ว เดินเข้าไปแว่นจะถูกเก็บอยู่ในตู้เราจะลองตัวไหนเนี่ยพนักงานก็ต้องหยิบมาให้เราลอง แล้วพนักงานเนี่ยจะเดินตามเราเหมือนเงาตามตัวเลย เราไม่ได้อยากให้ feel เนี้ยมันเกิดขึ้นกับเรากับร้านของเรา เราอยากจะได้ feel ร้านแว่นที่มันเหมือนกับว่าใครก็ได้รู้สึกสบายใจที่เดินเข้าไปในร้าน ไม่ต้องมีคนเดินตามเราตลอด เราจะขอความช่วยเหลือ เราก็แค่ถามเขา พอได้ concept คนที่จะมาเข้าใจ concept เราณเวลานั้นมันค่อนข้างใหม่ ก็น่าจะเป็นกลุ่มของวัยรุ่น ทีนี้มันก็เลยลิงก์มาเรื่องของ location วัยรุ่นก็น่าจะมาสยาม เราก็เลยเลือก location ที่นี่ เรารู้สึกว่าคนเนี่ยตามหาความเป็น authentic มากขึ้น ความเป็น specialize หรือความเป็น master ในสิ่งนั้นๆ มากขึ้น สิ่งที่เราทำมาโดยตลอดคือเราพยายามสร้างความแตกต่าง เรา set DNA ของที่ร้านในตัวของผมเองในตัวของที่ร้านในตัวของพนักงานทุกคนว่าเราจะดูแลทุกคนเหมือนคนในครอบครัว มุมมองของเราที่มีต่อลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่ซื้อมาขายไปละ มันเหมือนกับว่าเขาเดินเข้ามาด้วยปัญหา เรารู้ทางแก้ไขเรามาร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหา ตรงเนี้ยคือความต่างแรกที่เราต่างจากคนอื่น ความต่างที่ 2 ก็คือเราจะให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของความรู้มากๆ สมมติลูกค้าลังเลแว่นอยู่ 2 ตัว เราจะไม่บอกว่าแว่นตัวแพงดีกว่าตัวถูก เราจะบอกว่าแว่นตัวแพงข้อดีข้อเสียคืออะไร ตัวถูกข้อดีข้อเสียคืออะไร ทีนี้การจะบอกข้อดีข้อเสียของทั้ง2สิ่งนี้ได้เนี่ยเราต้องรู้ให้ครบและรู้ให้ลึกจริงๆ ส่วนราคาของเราอย่างกรอบเลนส์เนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ 899 บาทไปถึงหลักหมื่นต้นๆ เราจะมีเลนส์ทุกแบบมากกว่านั้นคือเรามีทุกค่ายทุกเกรดราคาให้เลือก ถ้าลูกค้าเดินมาที่ร้านเราจะมีพูดคุยกันก่อนวัดสายตาคร่าวๆด้วยเครื่องวัดสายตาก่อน ทีนี้เนี่ยลูกค้าก็อาจจะต้องไปเลือกกรอบแว่น เราสามารถวิเคราะห์เลือกกรอบแว่นให้เขารูปหน้าได้ ลูกค้าสามารถกำหนดงบประมาณได้ พอหลังจากเราเลือกกรอบแว่นเสร็จเนี่ยเราก็จะเข้าไปวัดตาโดยละเอียด เราจะผ่านเครื่องวัดตาของเรา หลาย ๆ เครื่องพอวัดตาเสร็จเราได้ค่าสายตาที่จะใส่จริงบนแว่นเราก็จะมาดูว่าเลนส์แบบไหนที่มันตอบโจทย์กับลูกค้าแล้วสุดท้ายลูกค้าก็เป็นคนตัดสินใจเองว่าเขาจะชอบแบบไหน ปกติแล้วเราตัดแว่นรอรับภายใน1ชั่วโมง เรารู้ว่าลูกค้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นต้องการความเร่งด่วนความเร็ว เราก็เลยทำขึ้นมาตอบโจทย์ จุดเด่นของร้านที่มีสาขาเดียวแน่นอนเลยคือความคล่องตัว อย่างเช่นความคล่องตัวในการแก้ไขปัญหา ปัญหาจะไม่ต้องถูกส่งผ่านคนหลาย ๆ คนจะถูกส่งมาที่เราเลย เราแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วกว่า ทีนี้ลูกค้าก็จะ happy มากกว่า อย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้แหละว่าร้านเราอยู่ตรงเนี้ยมันต้องถูกปิดแน่นอน เราก็เลยออกแคมเปญหนึ่งคือไปวัดตาตามบ้าน พอเรายิงแคมเปญนี้ออกไปเนี่ย feedback กลับมามันไม่ได้เป็นตามที่เราคิด เราก็เลยเอาอย่างนี้ละกัน เราเปลี่ยนแคมเปญออกคูปองออกมา ถ้าลูกค้าซื้อคูปองในราคา 1,000 บาท ใช้ได้ในราคา 1,500 บาท แล้วไม่มีวันหมดอายุ ซึ่งพอเราดู feedback ของแคมเปญนี้ เรารู้สึกว่ามันดีมาก ดีเกินกว่าที่เราคาดไว้ด้วยซ้ำ passion ของผมที่มันมีต่อธุรกิจเนี่ยมันเยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะจนกระทั่งว่าทุกครั้งที่เรามอบแว่นให้คนอื่น เราทำให้เขามองเห็นได้ชัด reaction จากเขาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเขาดีใจ เวลาเราเห็น reaction เหล่านั้นเนี่ยมันทำให้เราดีใจไปด้วยสำหรับผมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะนิยามของคำว่าประสบความสำเร็จของการเปิดร้านแว่นสำหรับผมแล้ว